สวัสดีค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบสาม คน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พอก็มีสุอย่าง อือหือ บ่ไป
นะคะ คุณพ่อโทรมาส่งข่าวบอกว่าขอเลื่อนเป็นน่าจะเป็นช่วงประมาณสิ้นเดือนนะต้องรอดูกันก่อนนะคะ ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ หมดสิทธิ์เรียกร้อง รักเอื้ออาทรที่ไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเต๋าภูสินค่ะ สวัสดีคุณเต๋า เว้ย เมื่อกี้เพิ่งเปิดเพลง บ่ไป บ่ไป อีกสักรอบหนึ่งก็ดี ฟังตลอดเลยค่ะ เพราะว่านางเอกงาม <laughs> มากมากเนื้อหาเพลงประมาณนี้ค่ะ ม่วนดี บ่ไปกรุงเทพได้บ่ ช่วงนี้ก็บ่อยากไปปานใด น่ารักมากๆค่ะ ติดตามเตาตั้งแต่สมัยโซเชียลแคม ก็มีโอกาสได้กลับมาเล่น เอ็ม วี มันยังไม่ได้คุยกัน สักเท่าไหร่เลยเนาะวันนั้นเพราะว่าก็รีบนะคะ เตากับฝ่าวกลับ กรุงเทพ แอนก็ ถ่ายต่อจนแล้วจนแบบ มื้อนั้นซีนเตาเบิดก่อนแล้วแอนก็ถ่ายต่อจนฮอดก็ประมาณสองทุ่ม อืมคือหัวเอา ดีใจที่ได้กลับมาอีก แล้วก็ก็กระแสหลายๆคนก็ถามถึงอยู่แล้วว่าแบบไปไหนแบบว่า คิดฮอดสาววันเด้ค่ะ ไปหลายคนรู้จักเฮาญ้อนแบบภาพยนตร์ไง หนังเรื่องนั้นไง แม่นบ่ล่ะ อืม ดีใจมากๆที่อาจารย์จินนี่แบบว่า request มาอาจารย์นึกถึงแอน แล้วก็เต๋านึกถึงแอน แล้วก็พี่ๆแกมมี่แบบ นึกถึงเรา เราดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันก็มีหลายๆ หลายๆข่าวมาสัมภาษณ์เหมือนกัน แล้วเราก็ให้ข้อมูลไปเยอะนะ เกี่ยวกับแบบเป็นยังไงบ้างการกลับมาในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ เอ็ม วี นี้เป็น เอ็ม วี ที่แบบว่า เราตั้งใจนะ มัน มันรู้สึกว่ามันแบบ มา มา มาอยู่ยุค อยู่ ยุคที่เขาเอิ้นว่าอิหยังแอนก็ใหญ่ขึ้น เตาก็ ใหญ่ขึ้น มัน มันซึ่งต่างจากแบบคาแรคเตอร์ที่ ที่เราเคยเล่นมาจั่งซี้นะ แล้วก็ภาพสวย เอ็ม วี ดี เพลงก็เพราะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบผลงานที่เราแบบประทับใจอ่ะ เออ อ๋อ Happy Birthday น้องโป้ค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดเลย กินหมกฮวกบ่เป็น ผู้ใดนี่นะไข่มูแอน ชื่นใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ ยินดีมากๆเลย หวังว่าสิได้มีโอกาสแบบร่วมงานกันอีกเด้อ อย่าลืมเอิ้นแอนอีกเด้อ <laughs> หน้าคือใสเอาฟิลเตอร์เดนี่ อย่าลืมนะคะ ฝากทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ติดตามผลงานของคุณเต๋าภูสินทร์ด้วยเด้อ สวัสดีเสี่ยเอกด้วยนะคะโอ้ยยังไม่นอนเลยค่ะ พี่เอกหนูนู่นแหละ ดึกๆ สวัสดีค่ะ โอ้ยบ่ไปกรุงเทพได้บ่ชอบดนตรีแบบจังหวะแบบประมาณนี้ เป็นเพลงแนวนี้ไหม แล้วเต๋าร้องแบบ พอดีพอดี เพลงที่ร้องคู่กับน้องเบลน่าจะอีกนานเลยค่ะ มันเป็นเพลงเร็วค่ะ เพลงสนุกสนาน ซึ่งคิดว่าน่าจะอีกโดน เพราะว่ามันช่วงนี้มันแบบสนุกสนานบ่ได้ไง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ เมื่อคืนก่อนฝันว่าไปหาพี่แอนที่บ้านไม้หลังเก่าของพี่แอน บ้านไม้หลังเก่า หมายถึงบ้านยายเหรอ <laughs> บ่ต้องมากรุงเทพบ่ไปอยู่แล้วค่ะ บ้านไม้หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ สวัสดีคุณบอส ชายแพร่รักเป็นยังไงบ้างอุบล สถานการณ์ปกติโอเคบ่ค่ะ
ห่วงใยจากใจคนเคยรู้
สวัสดีค่ะ คุณแม่
ว่าอ้ายฮักเขา
เบอร์เก่ายังเฝ้ารอขอบคุณค่ะ ตอนนี้หนึ่งมาแรงในสิบเก้านะคะ สิบหกวันที่เราอยู่ในมาแรงนะคะ ถือว่าแบบที่สุดแหละสำหรับแอน ล้านแปดแล้วค่ะตอนนี้
บังเอิญเผชิญความหม่นมีความวุ่นรุนกวนใจ
เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อายมาเด้อ
ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ
กับ
เชื่อบ่พี่น้องข่อยอยู่บ้านมาเดือนหนึ่งแล้วเดะนี่
ยังมีชื่อ
ข่อยอยู่บ้านมา มาเดือนหนึ่งแล้ว ตั้งแต่สิ้นเดือนที่ผ่านมา ข่อยบ่ได้ออกไปไสเลย แต่ว่าคน คนคิดว่าข่อยไปไส คนคิดว่าข่อยไปถ่ายอิหยังบ่
แม้เพียงทุกเศษ
ข่อยบ่ได้ไปไสเลยเดะ
เอาอย่าเก็บไว้เด้อ
ขอบคุณพี่สิรินยานะคะ ดาวห้าสิบดวง
อีหลีอยู่บ่ข่าวมาว่า
นี่ไปบ้านใบเตยซ้ำสูงมากครับ ยุ่งยากหลายครับ ตายทุกวัน โอ้ยเช่นกันค่ะ ก็คือมัน
บ่ซื่อต่อใจ ห่วงเด้อ
ต้องดูแลรักษาเจ้าของล่ะพี่น้อง อันดับแรกก็ save จากเจ้าของนี่ล่ะไปนะคะ
คือว่าละ
เฮ็ดอิหยังก็ยากช่วงนี้ ให้กำลังใจกันไปนะคะ
ก้าว
แอนสิออกบ้านอีกทีหนึ่งก็คือเดี๋ยวแอนสิไปบริจาคน้ำช่วยพี่น้องที่ป่วยโควิดอยู่โรงพยาบาลสนาม
ไปมี
ไปบริจาคน้ำให้เกี่ยวกับโรงพยาบาลสนามนะ เออ
อยู่เด้อ
เสื้อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อัน เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้จองนั่นแหละ เพราะว่า ยังไม่ได้คำนวณราคา
หากเขาเป็นตา
ว่าไปกรุงเทพ
อย่าลืมหา
เปิดไปแล้วเมื่อกี้ ขอบคุณค่ะ
เพียงทุก
เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนจะมาไลฟ์สดร้องเพลงเดี๋ยวจะส่งข่าวก่อนนะคะ
คนดี
น่าจะเป็นวันศุกร์
แม่นอีหลีอยู่บ่
เจอคลัสเตอร์อีกแล้วเรือนจำกลางขอนแก่น
ข่าว
อืม
อ้ายเสียน้ำตาหลายทีพอเขาเริ่มบ่ซื่อ
ดูแลตัวเองเช่นกันค่ะ
ห่วงเด้อ
สวัสดีค่ะ คิดถึง คิดถึง
ไม่มาคือว่าละเนาะเรื่องของ
เถียงหน้าหน่อย ให้เพลงนี้มันจบก่อนติล่ะ ใจเย็นๆ ขอบคุณพี่โยหายดาวหนึ่งร้อยดวง ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่รัก
ให้เฝ้าโทรมาเด้ออ้าย
แอนนั่น บ่คันได้เข้าไปตอบข้อความเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพราะว่ายากเลยช่วงนี้กับระบบข้อความ เนี่ยมันก็ลั่นไปเอง อายุยี่สิบเก้าค่ะ ปีนี้
ละอายบ่สงแต่สานต่อ
ขอบคุณพี่ต้นดาวหนึ่งร้อยดวง
คนขอ
ฟังเพลงวนไปเด้อพี่น้อง คันคิดฮอดกัน
สร้าง
ถ่ายอีกจักหน่อยก็นั่งสิปล่อยอีก นะคะ มีเพลงเตรียมรอไว้แล้ว
เออ ต้อยนี่เด้อสิขอเป็นแค่กลางของพ่ออายให้ง่ายไว้ และคนที่ฮักกันบ่ได้ เขามีไหมมันเจ็บหลาย เหมือน
กำลัง
ตายเนาะทั้ง
ติดเพลงนี้เลยเปลี่ยนเปิด
ผู้บ่าว
<laughs> หมายถึงอีหยังบ่เข้าใจ สวัสดีทีม เธอเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ผู้ใด
เธออยู่พื้นที่สีแดงบ่เนี่ย
บนเทียงน้อย
ขอบคุณหลายๆค่ะ เพลงที่ชอบที่สุด ชอบทุกเพลงเดะ
ดูนั่นละมาเป็นตาเรากอดเขาอยู่ว่าเทียงนาน้อยอดออดซ้ำออยไม่เกรงใจต่อยบ้างเลย
ขอบพระคุณค่ะ เอฟซีพี่แอนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ปวดเลือแสนเห็นเขากอดแฟนของเราเยาะเย้ย
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ
บ้างเลย
แล้วก็
อย่างเปิดเผยเขาทำ
อ่า
น้อยใจจังเลยเจ็บพอเพียงนา แน่พี่จ๋าเครียดให้เขาบ่เศร้าเลยนะอยากมั่งเถียงหน้าหลังน้อยให้มุนคิดมาแห่งบุญเห็นหน้าแห่งกลุ้มอยากกินเตียงแน่บนกลางใจอยากสิลบไปไทยเป็นคน
เดี๋ยว ขอบคุณคุณแม่
ล้อมเขามี
ห้าสิบดวง ขอบคุณค่ะ
กันไปอยู่เถียงอีน้องลงให้บนแห
เสียแห่งน้องบูชา
เจ็บอุราเช้าเย็นเสียแห่งน้องลงรัก อายก็ไม่มองเห็น
ฉันลองไปหลายแล้วเธอ แบบว่า ฉันบ่อยากอัน คือเพลง เพลงที่มันมีอยู่ใน YouTube แล้วอะ แบบว่า พี่ดอนกินข้าวแซ่บจั่งซี้มันก็หลายแล้วแหม แต่ว่าคันฉันสิเอามาเฮ็ดดนตรีใหม่เนี่ยจั่งซี้ ฉันมันก็ มันก็เดิมเดิมแหม เธอเข้าใจบ่ ฉันอยากเอาเพลงที่คนบ่เคยฟังฉันร้องมา มาเฮ็ด
เถียงนาน้อย อายนัดโตอยู่เถียงนาน้อยละ
เนี่ยคือจั่งเพลงเนี่ย คนบ่เคยรู้เลยว่า ว่าฉันร้องเป็นจั่งซี้แหม หรือว่าอิหยังแบบใดจั่งซี้นะ
จี้กับเขา คนเจ็บโอ้ น้ำตาตกและต้องเป็นตัวเรา
แวะมาเติมแรงใจขอบพระคุณค่ะ
ล้านหนึ่งต้อยกลางใจ
มันต้องเป็นเพลงที่เราไม่ไม่ไม่ค่อยร้อง มันจะทำให้มันแบบ คืออันนั้นมันมันประสบความสำเร็จแล้วไง ในตรงนั้นน่ะ คือประสบความสำเร็จแล้ว หนึ่งสิไหม คันเพลงใดเราเอากลับมาอีกเดี๋ยวคนมาฟังอีกก็เออก็ประสบความสำเร็จไปอีก
แน่ อายเอ๋ยบังเอ้ยบัง
มีแล้วค่ะ มีประมาณสี่ห้าเพลงแล้วอัดไว้เนี่ย
ไปไม่โดด
ท่าฟังเลยท่าปล่อยอย่างเดียว
นางเงาเสียให้เว้าหลายเถื่อสัญญาลองบูชาคนดี
เห็นหน้าแล้วนอนหลับแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ช้ำกลายเป็น
หนูจะไปแล้วเหมือนกันค่ะ
รบเรื่องทำซอยดังตอนดังถึกสอน
ฝันดีนะคะ หลับฝันดีนะคะ ขอบคุณดาว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ดวงด้วยค่ะ
ฟังกันและเจ็บให้ฟังกันและเจ็บ
ร้องเพลง ยังไม่ได้นะคะวันนี้ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะคะ เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟัง หลับฝันดีนะคะ